สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาในงานแห่เทียนพรรษาของตำบลนากระแซงเหมือนเดิมครับ พิธีเปิดพิธีปิดของเพิ่นมื้อนี้นะครับ วันนี้ทำพิธีทั้งเปิด เปิดแล้วก็ทำพิธีปิดนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของงานนี้นะครับ สำหรับงานแห่เทียนพรรษาของชาวตำบลนากระแซง มื้อนี้มีสักขีพยานมาร่วมกันตัดสินหลายคู่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการมาจากหลายๆ ท้องที่นะครับ มานั่งเป็นประมุขประธาน ตอนนี้ทางทีมงานเพิ่นก็ยังจัดหม่องถ่ายรูปถ่ายหยังให้เรียบให้ร้อยเนาะ เพราะว่าทางคณะ อบต. นะครับ บ่ว่าสิเป็นพนักงานทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง ไม่ว่าจะเป็นของทางฝ่ายราชการเพิ่นก็ยังแนะนำตนแนะนำตัวกันนะครับ บ่ได้ว่าสิเป็นผู้นั้นมาจากทางนั้น บ่ได้ว่าผู้นี้มาจากทางนี้นะครับ ท่านนายกสมร อบมาพันธ์ แล้วก็ท่านรองสองท่านนะครับ ที่เพิ่นหาแนวสร้างแนวเฮ็ดหาแนวมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันร่วมกับชาวตำบลนากระแซงทุกคน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหลายๆ คู่หลายๆ คน มีทั้งพระภิกษุสามเณรที่เข้ามานั่งเป็นสักขีพยานในงานนะครับ หลายหน่วยงานราชการ หน่วยงานของเอกชน บ่ว่าสิเป็นพวกชาวบ้าน แขกบ้านไกลไทบ้านอื่น ออกมาจากจังหวัดอื่นก็มีนะครับ ที่เพิ่นมาเบิ่งแห่เทียนระดับตำบลของตำบลนากระแซง มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อเปิดแล้วก็เป็นมื้อปิดพร้อม ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งที่เพิ่นมาแสดงให้เบิ่งนะครับ มันสิมีอยู่ต้นเทียนอยู่สี่ต้นนะครับ ผมก็บ่ได้เน้นต้นเทียนปานใดนะครับ เพราะว่าต้นเทียนนี่เพิ่นบ่ได้เน้นว่าสิเฮ็ดให้มันงามแท้หรือเฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่ง เฮ็ดมาเพื่อเป็นประเพณีนะครับ เพราะว่าชาวจังหวัดอุบลราชธานีต้องมีการแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นจั่งซั้นนะ ก็เลยเฮ็ดให้มันมี แล้วก็มีต้นเทียนอยู่สี่ต้น มีคณะขบวนแห่อีกอยู่สี่กลุ่มนะครับ ตำบลนากระแซงมีอยู่ 16 หมู่บ้านจั่งซี้นะ ก็เอา คันบ้านใดใหญ่เพิ่นก็เอาสามบ้าน บ้านใดน้อยเพิ่นก็เอาสี่บ้าน เอาห้าบ้านนะครับ เอามาร่วมกันสองสามบ้าน สี่บ้าน เนี่ยก็เป็นต้นเทียนต้นหนึ่งจั่งซี้นะ ถ้าสิเฮ็ดหมู่บ้านละต้น หมู่บ้านละต้น ย่านมันบ่แล้วง่าย ซึ่งเพราะว่างานเฮานี่เฮาเฮ็ดบ่แม่นว่าสิเฮ็ดเป็นงานใหญ่งานโตเนาะ ทำงานให้มันเป็นประเพณีให้พี่น้องชาวบ้านไกล ชาวบ้านอื่นนี่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่ง มีโอกาสได้เข้ามาเที่ยว พี่น้องผู้มาบ่ทันปีนี้ก็อย่าลืมปีหน้านะครับ ตำบลนากระแซงเขาสิจัดเป็นงานใหญ่อยู่สองงานนะครับ บ่ว่าสิเป็นงานบักอือใหญ่จังซี่ แต่เป็นงานบักอือใหญ่นี่ก็มีแห่มีหยังกันนี่คือกันนะครับ นี่งานบักอือใหญ่ แต่ว่าบัดที่นี่มาเป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษา เฮาก็เฮ็ดเป็นงานบักใหญ่ขึ้นมาคือกัน ก็มีแห่มีหลายๆขบวนที่มาให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งกัน อ้าว พี่น้องเบิ่งช่องหมอลำเทิงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ ผู้บ่ทันได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิงด้วย โอกาสนี้ให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งม่วนๆกัน เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับโซนที่ 2 ด้วยค่ะ
สิได้ยินฮอดพี้บ่ล่ะ เสียงเครื่อง โอ้ เวทีนี่ก็บ่ว่า
โอ้ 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 น้อ โอ้ โอ้ น้อ จะละแล่นจันแล่นจอย เสียงแคนลอยข้ามฟากทง เสียงพิณดีดติดตรง เขาดีดส่งคล่องขับขาน ตุ้มเปิดตุ้มกลาง ขบวนเสิร์ฟเขาแห่กัน โดดเด่นเป็นตำนาน คนอีสานสืบกันมา คนอีสานสืบต่อกันมา อีสานบ่เคยเหงา บ้านเมืองเฮามีแต่ม่วน อยู่ไสแล้วแต่ล้วน มีแต่ม่วนกันเฮฮา บุญน้อยและบุญใหญ่ ขึ้นปีใหม่ออกพรรษา สวนเสกและเฮฮา ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีตของและของเก่าอีสานเฮาบ่เคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบ่เคยลืมจำใส่ใจพันผูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหายจากคน อีสาน สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยแห่ผีตาโขนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิงไหลเรือไฟละพระธาตุพนม ห่อแลบ่แพ้ร้อยเอ็ด ห่อแลละบ่แพ้ร้อยเอ็ดบุญพระเวทงามตานาชม ได้กินละกะปุ่นขนม ได้กินละกะต้มขนม ม่วนคักแน่ยามแห่กันลอนและเป็นตาอ่อนซ้อนเด้เมืองอีสาน มาเด้อเฮามามวนขอเชิญชวนน้องและพี่สืบสานประเพณีของดีเฮาพื้นบ้านจำลองและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับการให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หม่องมวนเมืองอีสาน มีแต่หม่องมวน นอ สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ยโสงานบุญบั้งไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยแห่ผีตาโขนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิงไหลเรือไฟละพระธาตุพนม ห่อแลบ่แพ้ร้อยเอ็ด ห่อแลละบ่แพ้ร้อยเอ็ดบุญพระเวทงามตานาชม ได้กินละกะปุ่นขนม ได้กินละกะต้มขนม ม่วนคักแน่ยามแห่กันลอนและเป็นตาอ่อนซ้อนเด้เมืองอีสาน มาเด้อ มาม่วนขอเชิญชวนน้องและพี่สืบสานประเพณีของดีเฮาพื้นบ้านจำลองและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับการให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หม่องม่วนเมืองอีสาน มีแต่หม่องม่วน
ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการแสดงที่สวยงามมากเลยนะคะ
ครับ โอ้หนักใจกับท่านคณะกรรมการเลยนะครับ อีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
ค่ะเพลงอีสานเมืองมวลค่ะ
มีสองเพลงเนาะ ครับแล้วก็ขอความกรุณานะครับกองเชียร์นะครับอย่าไปใกล้ นักร้องนักรำของท่านมากนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ <laughs> เพื่อความสวยงามแต่ว่า กองเชียร์เต้นก็สวยครับ <laughs> ครับ
ครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องได้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าไออย่าจาม ปราศจากโรคภัยต่างๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ